สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน เย็นนี้นะครับเราเตรียมตัวกันนะครับ สิบแปดนาฬิกาหกโมงเย็นนะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับจะลงสนามพบกับเมืองทองธานีในศึก ฟุตบอล เอฟ เอ คัพฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นัดชิงชนะเลิศนะครับ เป็นแมตช์สำคัญที่แฟนบอลหลายๆท่านรอเชียร์รอชม สำหรับตัวผมเองเนี่ยเชียร์ทั้งสองทีมครับ รักพี่เสียดายน้องเลยระหว่างบุรีรัมย์กับเมืองทองเนี่ยทีมหนึ่งก็เป็นทีมดาวรุ่งนะครับดาวรุ่งพุ่งแรง แล้วก็ทีมหนึ่งก็เป็นทีมเก๋านะครับคลาสบอลระดับสูง นะครับเป็นเบอร์หนึ่งของ ประเทศไทยแล้วก็ตอนนี้แซงลีกจีนไปแล้วจีนเนี่ยโอดครวญนะครับโอดครวญเลยเพราะว่าตอนนี้ ฟุตบอลจีนในความจริงแล้วนะถ้าเกิดวันนั้นนะถ้าเรายิงประตูสิงคโปร์ได้มากกว่านี้หน่อยและเราไม่ไม่ไม่แพ้จีนในแมตช์แรกนะ ผมว่าไทยเราได้เข้ารอบจีนจะตกรอบด้วยเนี่ยยังโชคดีถือว่าจีนยังโชคดีนะครับที่เกาหลียิงจีนได้แค่หนึ่งประตูนะในนัดในนัดแปลกประหลาดนะพิสดารที่จีนไปเยือนเกาหลีนะครับ นี่ยังถือว่า ดีมากๆแล้วที่จีนได้เข้ารอบสิบแปดทีมฟุตบอลโลกนะ และครั้งนี้นะทุกสิ่งทุกอย่างมันเปิดเผยมาแล้วนะครับในการจัดอันดับลีกของเอเชียเนี่ยไทยเราได้อันดับสามแซงจีนขึ้นมา เป็นเรื่องปกติครับ นะครับเป็นเรื่องปกติและเราควรจะรีบสปรินตัวเราขึ้นนะครับในการที่จะ รีบทำทีมชาติของเราเนี่ยให้ประสบความสำเร็จให้มากกว่านี้ในชุดใหญ่ เย็นนี้มันแน่นอนครับอย่างที่ผมพูดนะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมนะฟุตบอลมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้แต่ในมุมมองผมนะมันจะจบภายในเก้าสิบนาทีครับ ไม่ถึงจุดโทษแน่นอนคู่นี้ไม่เหมือนกับกองอันฮานอยนะที่เจอบุรีรัมย์ เพราะว่านักเตะนะครับระหว่างบุรีรัมย์กับ เมืองทองเนี่ยผมคิดว่ามีศักยภาพในการทำประตูพอๆกันสูสีกันด้วย แต่คนละแบบนะคนละแบบ นะครับแต่โดยศักยภาพนะในมุมมองผมนะผมคิดว่าบุรีรัมย์จะ มีสิทธิ์เหนือกว่าเหลื่อมอยู่หน่อยๆ แต่ก็มีอีกมุมมองหนึ่งคือเมืองทองมีนักเตะที่สดกว่า มีการเล่นในรูปแบบที่ค่อนข้างที่จะ น่าจะได้เปรียบ บุรีรัมย์ในแมตช์นี้แน่นอนครับ รูปแบบการเล่นได้เปรียบแน่นอน เมืองทองก็ได้พักมากกว่าตัวผู้เล่นสดกว่า ส่วนบุรีรัมย์เองเนี่ยมีคลาสบอลที่สูงนะโดยเฉลี่ยผมคิดว่าสูงกว่าเมืองทอง นะครับต่างคนต่างมีดีนะครับเย็นนี้รักใครชอบใครเชียร์ใครนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่เรามาพูดกันก่อนการแข่งขันสำหรับรายชื่อผู้เล่นเนี่ยผมพูดไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับถ่ายทอดสดทาง True Vision Now นะครับติดตามชมกันได้เย็นนี้ สิบแปดนาฬิกามันแน่นอนครับคู่นี้จะเดือด จะเดือดนะครับจะสนุกไปคนละแบบนะกับหนังชีวิตที่เจอกงอันฮานอยอันนั้นดราม่ามาก เหมือนหนังเรื่องไททานิกครับยาวสองชั่วโมงกว่าทุกรสชาติมีครบรสเจอกงอันฮานอย แต่ในแมตช์เย็นนี้นะมันจะเป็นหนังแอคชั่น นะครับยาวประมาณไม่เกินชั่วโมงหนึ่งนะชั่วโมงครึ่งไม่เกินนั้นน่ะไม่ใช่หนังยาวครับเก้าสิบนาทีจบ แต่มันจะเต็มไปด้วยความดุเดือดเข้มข้นนะครับถ้าฝนไม่ตกนะถ้าฝนตกไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน แต่ถ้าฝนตกนะผมคิดว่าจุดได้เปรียบน่าจะอยู่ที่เมืองทองนะครับเพราะว่าพละกำลัง ถ้าฝนตกมันต้องใช้พละกำลังแล้วครับเป็นบอลไดเรกแล้วแหละต้องมีการโยนสาดยาวกันละ ทีมไหนมีพละกำลังมากกว่าทีมนั้นจะชนะ ถ้าฝนตกเมืองทองได้เปรียบครับ เมืองทองได้เปรียบแต่ความได้เปรียบของเมืองทองเนี่ยความสามารถของบุรีรัมย์เนี่ยจะเหนือกว่าเมืองทองอยู่เหลื่อมๆนิดนึง ดังนั้นคู่นี้ ไม่มีใครเดาออกครับว่าใครจะได้ชูถ้วยเป็นคู่ที่สูสีที่สุดในมุมมองต่างๆนะ สูสีมากนะครับ ใครคิดว่าจะ เลือกใครเป็นฝ่ายชนะเนี่ยผมคิดว่าเสี่ยงมากแล้วกัน <laughs> ในคู่นี้นะครับไม่รู้จะออกหัวออกค่อยนะแต่ที่แน่จบในเก้าสิบนาทีแน่นอนครับไม่มีการต่อเวลา นะครับสำหรับมุมมองผมนะครับ จะถูกหรือผิดมันขึ้นอยู่กับว่าเกมกีฬามันเกิดอะไรขึ้นก็ได้ครับในเก้าสิบนาทีแต่ถ้าเป็นมุมมองผมเนี่ยจบในเก้าสิบนาทีแน่ แต่ผมฟันธงไม่ได้ว่าใครจะชนะนะ มันอยู่ที่จังหวะโอกาสสภาพแวดล้อมนะฝนฟ้านะครับสภาพสนามแล้วก็สภาพร่างกายสภาพการจัดแท็กติกของทีมแต่ละทีมมันมีปัจจัยต่างๆมากมายครับ ที่จะดลบันดาลให้แต่ละทีมสามารถชูถ้วยในครั้งนี้ได้นะครับ คลิปนี้นะครับผมอยากจะพูดอะไรไม่ยาวนะ ผมอยากจะพูดอะไรไม่ยาวสั้นๆได้ใจความนะ เอราวัณกาดิเย่เนี่ย ฝีเท้านะครับมาจากโอลิมปิกลียงฝีเท้าผมคิดว่าไม่น้อยหน้าแบงค์ ถ้าเราคิดว่าแบงค์สุพนัทเหมือนตาตอนนี้มีฝีเท้าระดับเทพนะ ที่เข้าไปได้ passion ได้ทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่มเติมนะครับมาจากลูเวนนะครับที่เบลเยียมนะกลับมาครั้งนี้สุพนัทเหมือนตาเนี่ยหรือเจ้าแบงค์เนี่ยมีความสามารถสูง ในระดับพรีเมียมแล้วนะครับในเกรดของฟุตบอลขึ้นระดับเอเชียแล้วเต็มตัว ผมเชื่อว่าแฟนบอลไทยทุกคนยอมรับแบงค์แต่ผมขอฟันธงตัวนี้ว่าเอราวัณกาดิเย่มีคลาสบอลระดับเดียวกันกับแบงค์ครับ และอีกคนหนึ่งนะ ที่มีนะครับโอกาสต่อยอดได้เท่ากับแบงค์ก็คือซินวาแม็กเซสนะครับสองคนนี้แหละครับ ที่จะสามารถนะครับเข้ามาร่วมทีมชาติไทยชุดใหญ่เรามุ่งสู่ฟุตบอลโลกได้ มันจะทำให้ทีมชาติไทยเรายกระดับขึ้น ส่วนการแก้ปัญหาว่าทำไงเอราวัณเนี่ยจะเล่นกับชุดใหญ่ของเราได้หรือ ซินวาแม็กเซสเนี่ยจะตัดสินใจมาร่วมกับทีมชุดใหญ่ของเรา โดยที่เขามีโอกาสติดทีมชาติอังกฤษอันนั้นเป็นประเด็นปัญหาที่สมาคมจะต้องแก้ นะสำหรับผมนะถ้าให้ถามผมลึกๆว่าแล้วคุณประคินคิดว่าถ้าเกิดพูดกันเล่นๆนะ คุณประคินจะทำยังไงนะที่จะให้สองคนเนี่ยมาติดทีมชาติชุดใหญ่ของเรามุ่งสู่บอลโลกปี สองพันสามสิบ ผมมีวิธีครับแต่เดี๋ยวเราคุยกันนะ เพราะว่าผมทำคลิปวันละสามคลิปอยู่แล้วยังมีเวลาคุยกันอีกเยอะ ติดตามช่องผมไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะค่อยๆเฉลยว่าทำอย่างไรนักเตะเหล่านี้จะติดทีมชาติชุดใหญ่ของเราได้ จูดเบลอยู่คนหนึ่งครับ เมื่อคืนนี้พีรวัตรฟินบาวนะครับน่าเสียดายนะ เบิกบุกไปเยือนอ่าเวเดอร์เบรเมนนะครับถือว่าไปแข่งขันในฟุตบอลเดเบโพคานะจูเนียร์รุ่น ยู สิบเก้า ปี ซึ่งเป็นถ้วยใหญ่เลยนะครับของเยอรมัน นะครับ มีการแข่งขันที่ผมคิดว่าเมื่อคืนเนี่ยคนมาดูเป็นหมื่นนะ แล้วก็มีการเชียร์เต็มรูปแบบ ในรูปแบบของเวเดอร์เบรเมนเลย เขาเขาเชียร์ดุดันมากครับ การแข่งขันในคู่นี้นะ พีรวัตรฟินบาวได้ลงเป็นตัวสำรอง ผมก็เสียดายนะครับว่าไม่รู้สตาฟโค้ชของคาสรูคิดอะไรครับ เพราะว่าตัวของพีรวัตรฟินบาวเนี่ยคือตัวนักเตะที่ติด มีรายชื่อติดทีมชาติเยอรมันในในรุ่น ยู สิบแปด ปี แต่พีรวัตรฟินบาวกลับเป็นตัวสำรองครับ ลงมาช่วยทีมไม่ได้เลยในระยะเวลาที่สำคัญ นะครับ ทำให้ผม รู้สึกว่าเกม ทั้งคู่เนี่ย นะครับมันเป็นการแข่งขันที่สูสีกันมาก เวเดอร์เบรเมนเนี่ยไม่ได้เหนือกว่าคาสรูและคาสรูมีท่าทีว่าเล่นได้ดีและบุกได้มากกว่าด้วยซ้ำไป แต่นะครับในสนามของเบรเมนเนี่ยเขามีกองเชียร์ทรงพลังมาก ผมคิดว่าสตาฟเชียร์เนี่ยน่าจะเป็นชุดเดียวกันกับชุดใหญ่ของเบรเมนเลย ลงมาทำการเชียร์ชุดเล็กเขาอะนะครับคนทั้งสแตนเนี่ยนะครับกระโดดร้องเพลงเสียงดังมาก มันเป็นการเชียร์แบบฮึกเหิมให้เด็กๆนะครับในเบรเมนเนี่ยสู้ตาย มันเกิดผลครับการเชียร์ลักษณะนี้เนี่ยเขาเชียร์เป็นแบบจิตวิทยาเลยนะเขามีผู้นำเชียร์เขามีการเชียร์ในลักษณะที่เป็นเสียงร้อง ที่เป็นเพลงของสโมสรของเขาอย่างทรงพลัง มันทำให้เด็กๆที่เล่นอยู่ในสนามเนี่ยเกิดความฮึกเหิมอย่างมากเท่าที่ผมดู และในเกมเนี่ยคาสรูเนี่ยเล่นได้เล่นได้เหนือกว่านะ อันนี้ผมพูดแบบชัดเจนเลย บุกมากกว่าแต่การทำประตูไม่ค่อยได้ นะครับทำประตูไม่ได้ เพราะว่ารูปแบบการการเข้าทำประตูเนี่ยยังยังมีน้อย และที่สำคัญที่สุดมาเสียประตูนะในช่วงต่อเวลานะ เสมอ เก้าสิบ มามาเสียประตู สอง ประตูในช่วงต่อเวลาด้วยความผิดพลาดการประกบตัวนะครับของกองหลัง ซึ่งตรงนี้แหละครับผมเสียดายที่พีรวัตรฟินบาวไม่ได้ลง ผมก็แปลกใจว่าฟุตบอลเกตอย่างพีรวัตรเนี่ยทำไมไม่ได้ลง เพราะเขาคือนักเตะนะครับทีมชาติเยอรมัน แล้วครับพีรวัตรส่งถูกส่งลงในท้ายเกมจริงๆไม่สามารถจะช่วยทีมได้ ตรงนี้ครับก็น่าเสียใจนะเมื่อคืนก็ ทาง เวเดอร์เบรเมนก็ชนะ คาซูไปสองประตูต่อศูนย์ได้ถ้วยนะครับเดเบโพคาวปีนี้ในระดับ ยู สิบเก้า หรือจูเนียร์นะ ถ้วยถ้วยเยาวชนไป ก็ทาง พีรวัตรฟินบาวแล้วก็คาซูก็ได้รองแชมป์ไปนะครับก็น่าเสียดายเหมือนกัน นะครับ ทีนี้นะครับกลับมาเรื่องกับ เอราวัณกาดิเย่เนี่ยผมพูดไม่ยาวพูดสั้นๆเกรดเดียวกันกับสุพนัทเหมือนตาครับ ใครจะเถียงผมก็เถียงไป ผมไม่เถียงกลับ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเอาเข้ามาใส่ชุดใหญ่เลย คุณจะได้เห็นศักยภาพ ไม่มีนักเตะคนไหนหรอกครับที่จะไปเลี้ยงฉีก ฉีกกระชากทีมอย่างอิรัก ได้ขาดเท่ากับเอราวัณกาดิเย่ และไม่มีนักเตะไทยคนไหนนะครับ จะไปเลี้ยงกระชากเลื้อย ฉีกแผงหลังของอุซเบกิสถาน ได้ดีเท่ากับซินวาแม็กเซส ญี่ปุ่นยังทำไม่ได้เหมือนซินวาแม็กเซสเลย เอาจริงนะครับนักเตะญี่ปุ่นยังทำไม่ได้เลย และนักเตะของเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยยังทำไม่ได้เหมือนเอราวัณเลย เพราะฉะนั้นสองคนนี้เกรดเดียวกันครับกับสุพนัทเหมือนตา แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่า เราจะไปจับซินวาแม็กเซสกับเอราวัณเนี่ยมาเล่นกับชุดเล็กของเราไม่ว่าจะเป็น ยู ยี่สิบสาม ยู ยี่สิบเนี่ย มันจะทำให้น้องสองคนเนี่ยถ้ามาเล่นด้วยบ่อยๆนะโดยเฉพาะเอราวัณถ้าไปขลุกอยู่กับ ยู ยี่สิบสามเนี่ย นักเตะที่มีเกรดเหล่านี้เนี่ยมันจะจมไปในมิติของฟุตบอลไทย นึกภาพออกไหม ถ้านึกภาพไม่ออกก็ไม่ต้องนึกครับ ฟังผมฟังผมอย่างเดียวก็พอแล้ว จะเชื่อไม่เชื่อเป็นเรื่องของท่าน ผมไม่ต้องการให้ท่านเชื่อ แต่ถ้าเอาเอราวัณไปขลุกอยู่กับบอลไทยนะ ในรุ่นยูต่างๆเนี่ย จะทำให้เอราวัณเสีย passion แล้วพอเขากลับมาขึ้นชุดใหญ่แล้วมันจะกลายเป็นเด็กหัดใหม่ พอจะสับสนไปหมด เพราะการประเมินนะเอราวัณบินมาลงเล่นกับยูยี่สิบสามเนี่ยเขาจะประเมินฝีเท้าคู่แข่งและฝีเท้าเพื่อนร่วมทีม และเขาจะพยายามปรับตัวเข้าหา การปรับตัวเข้าหานี่แหละคือหายนะของฝีเท้าของเอราวัณเลย แต่ถ้าเอราวัณบินมานะ มาร่วมทีมชาติไทยชุดใหญ่เราเลยโดยไม่ต้องลงไปทีมเยาวชนนะ เขาจะปรับตัวเข้าหาชุดใหญ่ปรับตัวเข้าหานิโก้ปรับตัวเข้าหาแบงค์ทันทีปรับตัวเข้าหาพี่เจ แล้วเขาจะไปเจอทีมอย่างเติร์กเมนิสถานไม่แน่จะเจอซาอุไม่แน่จะเจอเกาหลีชุดใหญ่เลย ตรงจุดนั้นเอราวัณจะใช้ศักยภาพที่มีมาจากโอลิมปิกริยงเต็มที่จะฉายออกมาทันที เขาไม่จำเป็นจะต้องรอฉายเหมือนสุพนัทนะสุพนัทกว่าจะฉายได้ใช้เวลานานเพราะสุพนัทไปใช้เวลาอยู่ที่เบลเยียมไม่กี่ปีแต่เอราวัณเนี่ยคลุกอยู่กับฝรั่งเศสมานานแล้ว เขาฉายได้ทันทีครับไม่ต้องรอให้เครื่องร้อนเหมือนสุพนัท เอราวัณสามารถอัปเกรดตัวเองขึ้นระดับเอเชียได้ทันทีเร็วกว่าสุพนัทด้วย ผมถึงบอกว่าเกรดของเอราวัณกับสุพนัทเกรดเดียวกันแต่ท่านลองนึกภาพดู นึกภาพนะครับนึกภาพไปเฉย ถ้าวันนี้ถ้าเราดันนักเตะอย่างนิโก้ กับเจ้าแบงค์เนี่ยลงไปเล่นยูยี่สิบสามสักปีหนึ่งอะแล้วไปแข่งซีเกม ท่านรอดูแล้วกันว่านักเตะเหล่านี้กลับมาจะกลับมาสภาพแบบไหน นะครับกรอบเลยเลยครับกรอบแล้วก็ passion เสียด้วยหลง speed บอลด้วย นะครับไปบดอัดกับอาเซียนมากๆกลับมาหลง speed บอลนะครับแท็กติกก็เริ่มไม่มั่นใจละเสียบอลครับภาษาผมเรียกว่าเสียบอล การที่นะครับเอา เอราวัณกันเย่ไปอยู่ที่ ยู ยี่สิบสาม เป็นปีแบบนี้นะถึงถึงซีเกมอ่ะ แล้วคิดว่าให้ไปฝึกฝนกำศึกก่อนค่อยขึ้นมาชุดใหญ่เนี่ยคิดผิดอย่างมาก คุณกำลังจะทำลายนะครับ passion ในระดับโลกของเขาอะที่เขาอยู่ในทีมระดับโลกอย่างโอลิมปิกลียง คลิปนี้ผมพูดจากข้อความที่สำคัญมากข้อความที่ไม่มีใครเคยพูดเลย และท่านนึกตามที่ผมพูดดีๆนะครับ ถ้าท่านมีประสบการณ์ชีวิตมากๆอ่ะถ้าท่านมองมองโลกออกอ่ะท่านจะเข้าใจสิ่งที่ผมพูดอย่างชัดเจน ซึ่งผมคิดว่าเมื่อท่านนะครับสามารถเข้าใจสิ่งที่ผมพูดแล้วผมคิดว่า ท่านกับผมเป็นเพื่อนกันได้เลยเพราะว่าท่านมีมีคุณภาพการคิดใกล้เคียงกับผม นะครับผมไม่ได้บอกว่าผมพูดพูดถูกนะแต่ที่ผมพูดมันคือสัจธรรมความจริง ลองเอานักเตะนะครับลองเอานักเตะนะครับอย่างพี่เจนี่ลงไปเล่นยูยี่สิบสามสักปีหนึ่งอ่ะ พี่เจโดนล้างสมองทันทีครับ จะกลับขึ้นมาเล่นชุดใหญ่นี่ยากลำบาก และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเอราวัณเนี่ยถ้าเกิดมาอยู่ยูยี่สิบสามสักปีหนึ่งอ่ะจนถึงซีเกมเนี่ยกลับไปนะครับโอลิมปิกลียงฝีเท้าจะตกด้วย จะไม่สามารถไปเบียดกับนักเตะในระดับเนมันยามาติส นักเตะอย่างแชร์กีไม่มีทางเลยครับ เสียเป็นเสียครับเสียมาก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าอย่าถามผมนะ ทำไมนักเตะระดับโลกเยาวชนในหลายคนที่มาอยู่เมืองไทยมาอยู่ลีกไทยทำไมฝีเท้า drop ลง กลายเป็นกลายเป็นสัญชาติไทยไปเรียบร้อยเลย เพราะบรรยากาศฟุตบอลในประเทศไทยเนี่ยมันมีทั้ง comfort zone มันมีทั้งบรรยากาศที่เกี่ยวข้องกับเรื่องฟองสบู่นะเกี่ยวกับเรื่องฝีเท้า ในระดับ หนึ่งแสน บาทได้ค่าจ้าง ห้าแสน บาท มันมีทั้งเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่มันมีทั้งเรื่องวิถีวัฒนธรรมซึ่งมันจะโน้มเอียงไปมันทำให้ใจนักเตะต่างๆเนี่ย เกิด passion ในลักษณะที่เป็นไทย ไม่ใช่ความเป็นไทยมันไม่ดีนะมันดีมันอบอุ่น แต่มันเสียในการต่อสู้มันเสียใน passion ที่จะต้องเป็นเพชฌฆาตในการต่อสู้เป็นโปรเนี่ยความเป็นโปรเอาพูดง่ายๆว่าความเป็นโปรจะถูกทำลายไปหมดเลยถ้ามาเล่นในไทย นะครับเพราะบรรยากาศสภาพ แวดล้อมฟุตบอลของเรามันไม่เอื้ออำนวยสำหรับความคำว่าความเป็นโปร นะครับแต่ในแคมป์ของอิชิมันสามารถจะดึงศักยภาพนักเตะออกมาได้ในระดับหนึ่งเพราะว่าอิชิเขาเป็นโปรครับ บรรยากาศเรื่องความตรงต่อเวลาระเบียบวินัยเขามีแต่มันขาดนักเตะระดับพรีเมียมเท่านั้นเองที่เขาไปร่วมแคมป์ของอิชินะครับ ตรงนี้แหละครับผมคลิปนี้ผมพูดไม่ยาวนะไม่อธิบายเยอะด้วยสั้นๆเอราวัณฝีเท้าในระดับเดียวกันกับแบงค์ครับ ถ้าเราดึงเอราวัณลงไปยูยี่สิบสามสักปีหนึ่ง กลับมาเอราวัณจะไม่เหมือนเดิมและเผลอๆนะจะร่วมทีมชาติไทยชุดใหญ่เราลำบาก และเอราวัณนะครับก็จะถูกตาหน้าว่าฝีเท้าระดับนี้ยังไม่ควรติดชุดใหญ่นะจะมีคนพูดแบบนี้ และมันน่าเสียใจอย่างยิ่งเมื่อเอราวัณกลับไปโอลิมปิกลียงแล้วเนี่ย นะครับฝีเท้าเขาจะตกด้วย แต่ถ้าเอราวัณบินมาเข้าร่วมชุดใหญ่เลย ซินวาแม็กเซสนะครับรอถึงปีหน้าหรือปีนี้ก็ได้ ดึงมาเข้าร่วมชุดใหญ่เลย นั่งสำรองก็ได้ ตรงจุดนี้เราจะถนอมรักษานะครับ passion วิธีคิด ความรู้สึกระดับโปรระดับโลกของนักเตะเหล่านี้ไว้ได้ โดยที่นะครับเราได้ต่อยอดกับซาอุ ต่อยอดกับญี่ปุ่น เกาหลี อิหร่าน นักเตะเหล่านี้จะไปเผชิญกับคู่แข่งระดับนั้น แล้วก็จะร่วมทีมนักเตะในเกรดพรีเมียมอย่างสุพนัท นิโก้ พี่เจ สุประโชค นะครับ ตรงนี้แหละครับ มันจะทำให้นักเตะเหล่านี้ถูกเราถนอมรักษาไว้เพื่อฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ อย่างแท้จริงครับ
รอยยิ้มน้ำตาหยาดเหงื่อความเหนื่อยล้ากำลังใจความทุ่มเทความหาญกล้า ศรัทธาแห่งฟุตบอลไทย
วันนี้ฟ้าหม่น ใจคนยังสู้อยู่มีไว้ช้างศึกยังก้าวเดิน สู่จุดมุ่งหมายแห่งชัยวันนี้มุ่งมั่น ไม่เคยหวั่นไหวสู้สุดหัวใจเชื่อมสายสัมพันธ์
คนไทยเรารักบอลไทยเราคือคนไทยหัวใจดวงเดียวกันคนไทยรักบอลไทยเราคือคนไทยหัวใจเราผูกพันกีฬาสร้างชาติสร้างเยาวชนผลิตผลในคืนวัน ก้าวสู่เส้นชัยด้วยหัวใจเราจะร่วมไปในทิศทางเดียวกันครอบครัวฟุตบอลไทย
People, we love Thai football, we are Thai people, one heart.
Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth, products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We'll go together in the same direction. Thai football family.
วันนี้ฟ้าหม่น ใจคนยังสู้อยู่มีไว้ช้างศึกยังก้าวเดิน สู่จุดมุ่งหมายแห่งชัยวันนี้มุ่งมั่น ไม่เคยหวั่นไหวสู้สุดหัวใจเชื่อมสายสัมพันธ์
คนไทยเรารักบอลไทยเราคือคนไทยหัวใจดวงเดียวกันคนไทยรักบอลไทยเราคือคนไทยหัวใจเราผูกพันกีฬาสร้างชาติสร้างเยาวชนผลิตผลในคืนวัน ก้าวสู่เส้นชัยด้วยหัวใจเราจะร่วมไปในทิศทางเดียวกันครอบครัวฟุตบอลไทย
People, we love Thai football, we are Thai people, one heart.
Thai people love Thai football. We are Thai Our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth. Products of the night, step to the finish line with the hard hearts.
We'll go together in the same direction. Thai football family. Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth. Products of the night, step to the finish line with the hard hearts.
We will go together in the same direction. Thai football family.